สวัสดีครับผม GURITAR Channel ครับ วันนี้ผมก็จะพามาเดินเล่นเดินรีวิวในมอเล่นนะครับ นี่ก็จะเป็น ตอนนี้ก็อยู่ทะเลแก้วเอ้ยย้อนแสงแบบสัสๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ลานอะไรก็ไม่รู้ที่มอแห่งหนึ่งที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เราก็จะเดินไปให้รถชนเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ระหว่างที่รอปิยะมาเราก็จะเดินเอ้ย เราก็จะเดินเล่น เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นี่ก็คือว่างจัดเลยนะครับ เหงามากนะครับ อันนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบไร้จุดหมายนะครับ ถ่าย vlog เล่นคนเดียวนะครับ เดินแบบไร้จุดหมาย นี่มันไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเดินลงน้ำนะครับ นี่ก็ข้างหลังก็จะเป็นที่ให้อาหารปลา เดี๋ยวผมก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีมือครับ นี่นะครับวันนี้ นี่ก็คือบรรยากาศรอบมอ นี่ นู่นนู่นก็จะเป็นฝั่งนู้น ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปหาที่ใหม่กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูป ที่ใหม่กันเลยดีกว่า Let's go รอนานมากเลย นอนรอ รอนานมากเลย ปิยะตัวไหนจะมาครับ รีวิวแบบใช้ชีวิตโง่ๆ1วันที่มอนะครับ เรียวๆครับวันนี้เรียวๆ ใช้ชีวิตโง่ๆที่มอ1วันนะครับ โอ้โห แล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งอะไรดีกว่า เราก็แอคว่าวิ่งไง อันนี้ก็อยู่ที่หอสมุดของมอนะครับ นี่ก็แบบ ใช้ชีวิตโง่ๆ1วันที่มอนะครับ อันนี้ก็คือจะมา นี่ก็เอ๊ะอันนี้ก็อยู่ตรงที่สวนเอ๊ะไม่ใช่หอสมุดดิ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยดีกว่า อันนี้ก็ ถ้าใครอยากให้ไปรีวิวตรงไหนก็เม้นมานะครับ เม้นก็ให้เม้นมาที่ใต้คอมเมนต์นะครับ อยากรู้ว่าส่วนไหนตรงไหนของมอ แล้วผมจะไปรีวิวให้หมดถ้าพวกคุณเม้นมา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อันนี้ก็คืออาคารทีประวินนะครับ
รางรถคนพิการไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
นี่ย้อนนะ